ถ้าเกิดเรามีความสุขเราแบ่งปันให้คนอื่นคนรอบข้างมีความสุขเราก็จะเจอคนที่มีความสุขเยอะๆมารวมกันแล้วเป็นสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองด้วย จุดเริ่มต้น ตอนผมขึ้นมาอยู่นี่ใหม่ๆเมื่อประมาณ 4-5 ปีครับตอนขึ้นมาทีแรกไม่มีอะไรเลย ก็มาสมัครงานเป็นพนักงานห้างทำงานเพื่อที่เก็บเงินเนี่ยมาขายก๋วยเตี๋ยวมาเปิดร้านเล็กๆเนี่ยระหว่างที่ผมทำงานอ่ะผมก็หารายการชกมวยไปด้วยเดือนแรกได้เตาแก๊สเดือนที่2ได้หม้อเดือนที่3ได้ตู้เดือนที่4ได้รถมอเตอร์ไซค์พอทำอยู่ประมาณ2ปีครับได้โบนัสก้อนหนึ่งมาตั้งตัวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายมาเรื่อยๆแล้วก็ได้เจอกับคนที่เขามีน้อยกว่าเราแล้วผมเกิดอยากแบ่งปันให้กับคนเหล่านั้นเงี้ยผมให้กินฟรีครับ ผมคิดว่าคนเราอ่ะตายไปอ่ะมันเอาอะไรไปไม่ได้หรอกครับนอกจากความดีที่จะติดตัวเราไปครับผมอยากทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างของผม ผมยังมีความฝันของผมเล็กๆอยู่ว่าจะได้แชมป์อะไรก็ได้แชมป์ในประเทศหรือแชมป์เอเชียและผมจะไม่ทิ้งความฝันของผมจนกว่าผมจะได้สิ่งนั้นมา ฉายาราชาคนจนน่าจะได้มาจากที่ผมมีน้ำใจแจกให้กับคนเร่ร่อนคนพิการเด็กคนท้องเวลาเห็นคนที่เขามีด้อยกว่าเราผมอยากจะแบ่งปันแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมที่ผมรู้สึกว่าเขาต้องการกำลังใจหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเงี้ยผมก็จะแบ่งปันเท่าที่ผมแบ่งปันได้โดยที่ไม่เดือดร้อนกับตัวผม เราต้องมองหาอาชีพหลักที่หล่อเลี้ยงครอบครัวของเราให้ได้ในยุคปัจจุบันปรับเปลี่ยนไปกับสภาพแวดล้อมแล้วก็ลองหางานลองทำงานหลายๆอย่างครับ เราต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนตรงไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำเราทำแต่สิ่งดีๆถ้าเราอยากให้ลูกค้ามากินที่ร้านเราเยอะเราต้องมีตัวช่วยที่ดีร้านของผมใช้รสดีซุปก้อนต้มยำครับก้อนนี้มีครบเลยครับทั้งส่วนผสมของต้มยำพริกเผาเวลาปรุงออกมาแล้วมันจะกลิ่นมันจะหอมครับจบที่ก้อนเดียวเลยครับชูรสก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยมากขึ้นแล้วก็ให้ลูกค้ามากินเยอะๆครับ ผมคิดว่าคนเราอ่ะ ตายไปอ่ะมันเอาอะไรไปไม่ได้หรอกครับนอกจากความดีที่จะติดตัวเราไปครับก็เลยผมอยากทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างของผม แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมครับ